สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาแล้วมาแล้ว มหายศมาแล้วครับพี่น้อง เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ โอ้ยผักกาดห่อ นี่ แปลงผักกาด ผักกาดห่อหรือผักกาดหินนี่ มีเต็มอึ้งตึงแล้วครับพี่น้องนี่ ผักกาดห่อปลูกไว้ กำลังงามนะครับพี่น้อง ผักกาด โอ้ย กำลังสวยกำลังงาม ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ ไม่ได้ฉีดยาฆ่ายา ผักปลอดสารพิษนี่ครับพี่น้อง นี่ งามไปเบิดครับพี่น้อง นี่ นี่ผักบัว ผักบัว อันนี้ผักกาด ผักกวางตุ้งบ่ เอาไว้ใส่หนึ่งปลาหนึ่ง กินซื่อๆนี่ก็แซ่บนี่คะน้าครับพี่น้องนี่คะน้าบ่ได้ เอาไปไปขยายนะครับ แบบนี้ทำกินได้นี่ผักอิหยังนะครับนี่ผักกาดนี่โอ้ย นี่มีเบิดครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ มีผักบุ้ง นี่ผักแป้นผักแวน นี่ นี่งามครับพี่น้อง งามงามงามปลูกไว้งาม ปลูกไว้งาม นี้ผักชีไม่โรยหน้า นี่เห็นชัดเจนแหละครับพี่น้อง ผักสวนครัวรั้วกินได้ เด็กกินได้ผู้ผู้ใหญ่กินดีครับพี่น้องนี่ คักคักครับพี่น้อง เอากับบรรยากาศบ้านหลังสวนบ้านน้องพายแพรวากับพาขวัญ นี่สระน้ำครับพี่น้อง สระน้ำ มาเบิ่งสระน้ำสระน้ำ สระน้องแพรวากับพาขวัญก็มีแต่ต้นไม้ พืชผักสวนครัว ต่างๆล่ะครับพี่น้อง เยอะแยะมากมาย พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ นี่คือป่าอ้อยครับเพิ่นบ่ทันได้ตัด นี่คือป่าอ้อย นี่ก็ต้นไม้ใหญ่น้อยครับ ต้นบักม่วง ต้นนั้นต้นนี้มีเบิดครับ ต้นไม้ต้นใหญ่
มันคนละที่เนาะ
ต้นไม้ใหญ่น้อย ต่างๆล่ะครับ อ่ะ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เข้ามาข้างใน โอ้ย คลิปอยู่ มืดอึมตึงล่ะครับพี่น้องนี่ อึมตึงเลย นี่คือบรรยากาศหลังบ้านครับ ที่เมืองเลย วังสะพุง พิกัดอยู่บ้านผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยครับพี่น้อง นี่ หลังจากมาจากอุบลครับ ใช้เวลาเดินทางกว่า เจ็ด ชั่วโมง เพราะว่าแวะพักเรื่อยครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆขับมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าเทศกาลรถลาหลาย มื้อนี้มื้อวันศุกร์สุดสัปดาห์ พี่น้องใกล้ไกลในต่างประเทศ ในจังหวัดไกลต่างๆก็ทยอยกลับบ้านกลับช่องครับ การขับรถสัญจรไปมา ก็ต้องช้านิดหนึ่งครับ โอ้ย นี่ บักส้มโอ นี่ส้มโอ นี่ นี่โคโลคีเรอยู่ครับพี่น้องนี่ บ่แม่นบักนาวครับพี่น้อง ไม่ใช่มะนาว อันนี้คือส้มโอครับ บ่แม่นส้มโอ โอ้ย มหายศขออภัยครับพี่น้อง บ่แม่นบักนาว บักส้มโอว่าซั้นนะครับ บักส้มเขียวหวาน มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ที่บ้านสวนน้องแพรวากับพาขวัญนี่ครับ เป็นบรรยากาศได้บรรยากาศครับ สวนหลังบ้าน อันนี้เตยหอมนี่ เตยหอม เตยหอมก็มี ทุกอย่างมีหมดเลยนี่ เอาขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ